ถ้าเราไปเทียบผู้หญิงอินเดีย ผู้หญิงฝรั่ง ผู้หญิงที่มาจากโลกมุสลิม
อืม
คนเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลสามีให้อยู่เป็นสุขได้ ซักเสื้อผ้าให้สามีไม่เป็น ทำอาหารไม่เป็น
ทำไมคะ
อ่าคือ
ซักกับเครื่องซักผ้า
คือ
อืม
คือคือเดี๋ยวอาตมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคืออาจจะมีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่
ฟังอย่างเดียว
พอพอเสร็จแล้วมันมันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเมื่อเมื่อผู้หญิงไทยเนี่ย ได้รับการสั่งสอนมามีวัฒนธรรมตรงนี้มาพอสมควร
จริงจ้ะ
ก็เลยทำให้ความรู้สึกที่ที่ถ้ามีแม่บ้านเป็นคนไทยเนี่ยมีแฟนเป็นคนไทยสามีจะรู้สึกว่าถูก
เจ๊
take care อะไรต่างๆแล้วทีนี้เราก็เลยมามองถึงคำสอนพระศาสดาบอกว่าคนที่เป็นภรรยาเนี่ย ถ้าปฏิบัติต่อสามี เหมือนกับเทวดา หญิงคนนั้นเมื่อตายไปแล้วเขาจะได้เป็นเทวดา
ยาก
อ่า
นอน
เหมือนกับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะ
นอนผู้ขาผู้ขา
ใช่
ปฏิบัติสามีอย่าง
ตั้งแต่ทำ กราบเช้ากราบเย็น
ไม่ใช่อย่างนั้นนะขนาดนอนนะพี่พูด
อืม
บ่บ่
ตรงๆพี่ก็ไม่เคยนอนให้ให้เหนือหัวนะ
อ่า
จริง
หัวไหล่พี่จะอยู่แค่นี้สามีพี่ตลอดพี่จะไม่เคยนอนสูงไปกว่าหัว
ใช่ เพราะว่า อ่า อ่า
แต่ว่าผู้ขาดีผู้ผู้ขาเอาเอาใจดีโพดเฮ็ดทุกอย่าง
นี่ไม่ได้ขโมยเคยเลยจะต้าน
อ่า
เฮ็ดทุกอย่าง
แต่ว่าทีนี้มันก็เป็นอนิจจังนะโยมนะโยมต้องเข้าใจ
อันนี้จัง
อย่าให้ดีมากนะ
มันเกินไป
มันดีเกินเฮาแล้วมันดี
ไม่ไม่ไม่
ดีเกินไปผัวได้ใจ
เดี๋ยวเพราะว่าอ่า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ใช่ไหม เขาไม่ฟัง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 
ฟังฟังฟัง ฟัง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 
พระเจ้าบอกว่า อ่าผู้หญิงมาตุคามในโลกนี้เนี่ยบาง ภรรยาบางคนเนี่ย เขาเป็นภรรยาที่ไม่ อ่าดื่มเหล้า
ดีเกิน
โอ้โห
อ่า
หายาก
แล้วก็ฟังนะโยมนะเป็นผู้ที่ไม่ทุศีล
โอเค
แต่สามีเป็นคนทุศีล
ใช่ใช่
อ่าผู้เจ้าก็เลยบอกว่า <laughs> การอยู่ร่วมของอ่าผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้ผู้เจ้าบอกว่าถ้าสามีเป็นคนที่ทุศีลภรรยาเป็นคนมีศีลผู้เจ้าบอกว่า
อยู่ได้
หญิงเทวดาอยู่ร่วมกับชายผี
ใครที่
เขา
ดี
ใช่เขาเขาแปลอ่า
เมียดี
แปลเป็นภาษาพระไง
ใช่ ใช่
คำพระไง
คือแปลจากภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทย
ใช่
ของเราพอๆกัน
ผีแปลว่าชั่วไง
เฮ้ยเรารู้
จ้ะ
ทีนี้จะบอกว่าชั่วมันก็รุนแรงจนเกินไปก็เลยบอกว่า
คุณจาก็เลยบอกว่าผี
หญิงเทวดาอยู่ร่วมกับชายผี
อย่า
ทีนี้ถ้าสามีเป็นคนมีศีลโยมเป็นคนรู้จักประหยัดอดออมดูแลครอบครัวดีแต่ภรรยาเป็นคนทุศีล
นางมาร
ชอบดื่มชอบพูดโกหกชอบประพฤติผิดในกาม
ไม่โกหกค่ะ
ไม่ไม่ไม่ว่ากู
ชอบลักทรัพย์
ดื่มอย่างเดียว
ชอบดื่มสุราเมรัยอะไรต่างๆผู้เช่าก็บอกว่า ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผี อันนี้ไม่อันนี้อาตมาอาตมาไม่ได้พูดเองนะพระศาสดามันแปลแปลมาจากภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทยว่าผีถ้าจะบอกว่าชั่วนี่มันรุนแรงไป
จ้า จ้า
ก็เลยให้ให้มันฟังแบบพอนั่นมาก แต่ทีนี้พระศาสดาพระองค์ก็เลยบอกว่า ในโลกนี้เนี่ย คนเนี่ยถ้าหากว่า ต้องการเป็นเทวดาธรรมที่ทำให้คนเป็นเทวดาก็คือหิริกับโอตตัปปะ หิริความละอายชั่ว โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปดูสิโยมคำพูดของพระเจ้านี่เป็นระเบียบแห่งถ้อยคำ พระเจ้าเนี่ยพูดแล้วคำพูดของพระองค์งดงามพระองค์ก็เลยบอกว่าถ้าหญิงใดชายใดก็ตามเขามีความละอายต่อบาปผู้ชายเนี่ยถ้าละอายต่อบาปกลัวต่อความชั่วผู้ชายคนนั้นเขาเป็นเทวดาตั้งแต่ยังไม่ตาย มนุษย์เทโว มีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่จิตใจนี่เป็นเทวดา แล้วทีนี้ก็บอกว่ามนุษย์สเปโตร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเปรต
อืมก็มี
มีความโลภความโกรธความหลงสารพัดเลย ทีนี้เราจะเป็นเป็นมนุษย์ประเภทไหนมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเทวดาตรงนี้แหละที่จะต้องมาฟังคำสอนพระศาสดาพระองค์บอกว่าเมื่อก่อนนี่นางมัลลิกา อ่าที่เป็น พระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยได้รับคำทำนายจากโหรหรือว่า คนที่ที่เขาเป็นปุโรหิตในวังเนี่ยบอกว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ฝันไม่ดีทรงพระสิบ สุบินนิมิตไม่ค่อยดีหมายถึงความฝัน พวกโหรเนี่ยพวกพราหมณ์ปุโรหิตที่บอกเลิกบอกยามดูดวงอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในรั้วในวังก็บอกว่าพระเจ้าประเสนที่โกศลจะต้องเอาช้างเอาม้าเป็นร้อยเป็นเอาแกะไก่อะไรต่างๆสุกร เอาช้างม้าโค วัวควายมาบูชายันด้วยการฆ่าที่
อืม
อ่าที่ ที่ท้องพระโรงที่ที่ลานประหาร แล้วจะได้ ข้อเหล่านั้นจะจบออกไปพระนางมาริกา เป็นคนที่ฉลาด เป็นหญิงที่เป็นกัลยาณีบอกว่าถ้าพระองค์ทำอย่างนั้นลองคิดดูซิว่า จะยันจากที่ไหนจะสามารถที่จะทำให้พระองค์เนี่ย พ้นจากความทุกข์ได้ก็ยิ่งจะซ้ำเติมไม่มีใครที่จะพอใจให้คนอื่นมาฆ่าเพื่อเอาไปบูชาถ้าเขาจะเอาลูกของท่านเอาภรรยาของท่านเอาตัวของท่านไปเข็นฆ่าเพื่อบูชายันท่านจะมีความสุขไหมก็เลยบอกให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วทีนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เป็นคนฉลาด คิดดูว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยจะสั่งฆ่าใครประหารใครก็ได้ แต่เมื่อไปฟังธรรมของพระเจ้าแล้วเริ่มมีศรัทธา เริ่มมีศรัทธากับพระเจ้า ครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยถูกพาไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุอยู่เป็นห้าร้อยเนี่ยเสียงเงียบกันหมดเลย พระองค์บอกว่าพระองค์นี่เหมือนกับจะถูกลวงมาฆ่า เพราะพุทธบริษัทของพระองค์นี่เป็นผู้มีเสียงเงียบ และปรากฏว่าพอเข้าไปใกล้ๆนี่ภิกษุนั่งอยู่ตั้งห้าร้อย แล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ออกจากวัง แล้วออกจากวังไปเสร็จกลับมา คนรับใช้ของพระองค์ท่านเนี่ยคุยแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้า ดูสิ แล้วเสร็จแล้วทำไงรู้ไหม พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ดูแลทุกอย่างเลยพวกอำมาตย์พวกข้าราชบริพารเนี่ย แต่เวลาคุยถึงไม่ได้คุยถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล คุยแต่เรื่องพระศาสดา เสร็จแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ดูแลให้ความเป็นอยู่แบบผาสุกตามหน้า